บทเรียนที่ 10 ซึ่งมีหัวข้อว่า การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ที่เกี่ยวข้องกับงานจัดประชุมและนิทรรศการ โดยระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล
สาระการเรียนรู้หรือหัวข้อสำคัญที่จะได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้ประกอบด้วย ความหมายและความสำคัญของการจัดประชุมและนิทรรศการ ขั้นตอนการวางแผนจัดประชุมและนิทรรศการ การประชุมแบบดั้งเดิมกับการประชุมออนไลน์ เครื่องมือและซอฟต์แวร์สำหรับการจัดประชุมออนไลน์ การสร้างวาระการประชุมและบันทึกการประชุม การประเมินผลและติดตามผลการประชุมและนิทรรศการ การจัดทำรายงานสรุปผลการประชุมและนิทรรศการ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในงานจัดประชุมและนิทรรศการ
ความหมายของการจัดประชุมหรือ Meeting โดยระบุว่าหมายถึงการรวมตัวของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป เพื่อปรึกษาหารือ ตัดสินใจ วางแผน หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นใดประเด็นหนึ่ง โดยต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ เวลา และสถานที่อย่างชัดเจน การประชุมสามารถจัดได้ทั้งแบบภายในองค์กร และระหว่างหน่วยงาน รวมถึงจัดในรูปแบบ On-site หรือแบบพบหน้ากัน ออนไลน์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือไฮบริด ผสมผสานทั้งสองรูปแบบ
ความหมายของการจัดนิทรรศการ Exhibition ซึ่งหมายถึงการจัดแสดงข้อมูล ผลงาน สิ่งประดิษฐ์ หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ต่อสาธารณชนหรือกลุ่มเป้าหมาย เฉพาะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมภาพลักษณ์ หรือเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง นิทรรศการอาจจัดเป็นแบบเปิด หรือแบบเฉพาะกลุ่ม และสามารถจัดได้ทั้งในสถานที่จริง และในรูปแบบเสมือน Virtual Exhibition
สรุป ความสำคัญของการจัดประชุมและนิทรรศการ ดังนี้ เพื่อสื่อสารและประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อนำเสนอและเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณะ ส่งเสริมภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของหน่วยงาน เป็นเครื่องมือในการพัฒนาความรู้และทักษะการทำงานร่วมกัน รองรับการปรับตัวในยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ
ขั้นตอนการวางแผนการจัดประชุม นิทรรศการ มี 8 ขั้นตอนได้แก่ การกำหนดวัตถุประสงค์และกลุ่มเป้าหมาย การกำหนดรูปแบบการจัดกิจกรรม การจัดทำแผนงานและกำหนดระยะเวลา การวางงบประมาณและการจัดสรรทรัพยากร การประชาสัมพันธ์กิจกรรม การจัดเตรียมสถานที่หรือระบบการประชุม การเตรียมเนื้อหาและสื่อประกอบ การทดลองระบบ Mock Up
การประชุมแบบดั้งเดิม หรือ traditional meeting ซึ่งหมายถึง การประชุมที่ผู้เข้าร่วมอยู่สถานที่เดียวกัน โดยพบหน้ากัน หรือ face to face เช่น การประชุมในห้องประชุมสำนักงาน ห้องสัมมนา หรือสถานที่จัดประชุมเฉพาะกิจ ซึ่งต้องเตรียมสถานที่ อุปกรณ์ และบุคลากรอย่างครบถ้วน
การประชุมออนไลน์ Online Meeting ซึ่งเป็นการประชุมที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตและซอฟต์แวร์การสื่อสารผ่านวิดีโอ หรือ Video Conferencing Tools เช่น Zoom Google Meet Microsoft Teams หรือ WebEx เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมสามารถติดต่อกันได้จากคนละสถานที่ได้แบบเรียลไทม์
แนวทางการประชุมในอนาคต การประชุมแบบไฮบริด ระบุว่า ปัจจุบันหลายองค์กรเริ่มปรับใช้การประชุมแบบผสมผสาน หรือ Hybrid Meeting ซึ่งเป็นการผสมผสานข้อดีของการประชุมแบบดั้งเดิม และออนไลน์เข้าด้วยกัน โดยมีผู้เข้าร่วมบางส่วนอยู่ในสถานที่จริง และบางส่วนเข้าร่วมผ่านระบบออนไลน์ การประชุมแบบนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ประหยัดทรัพยากร และยังรักษาประสิทธิภาพการตัดสินใจไว้ได้ดี
เครื่องมือและซอฟต์แวร์สำหรับการจัดประชุมออนไลน์ โดยยกตัวอย่างแรกคือ Zoom ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นคือ รองรับผู้เข้าร่วมจำนวนมาก การแบ่งกลุ่มย่อย Breakout Rooms และการบันทึกวิดีโอ การใช้งานเหมาะกับการประชุมทางไกล สัมมนาออนไลน์ เว็บมินา และกิจกรรมกลุ่ม
ยกตัวอย่างเครื่องมือ และซอฟต์แวร์สำหรับการจัดประชุมออนไลน์ตัวที่ 2 คือ Google Meet คุณสมบัติเด่นคือ เชื่อมต่อกับบัญชี Google เข้าร่วมประชุมได้ง่ายผ่านลิงก์ และไม่มีการติดตั้งซอฟต์แวร์ การใช้งานเหมาะกับการประชุมภายในองค์กร และการเรียนการสอนที่เน้นความสะดวก
ยกตัวอย่างเครื่องมือและซอฟต์แวร์สำหรับการจัดประชุมออนไลน์ตัวที่ 3 คือ Microsoft Teams คุณสมบัติเด่นคือ การทำงานร่วมกับโปรแกรม Microsoft Office การแชทเป็นกลุ่ม และการแชร์ไฟล์ การใช้งานเหมาะกับองค์กรที่ใช้ระบบ Microsoft 365 ที่มีการจัดการภายในอย่างมีระบบ
การซ้ำข้อมูล โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับ Microsoft Teams เหมือนกัน
การสร้างวาระการประชุมและบันทึกการประชุม วาระการประชุม Meeting Agendas คือแผนงานหรือหัวข้อที่กำหนดไว้ล่วงหน้า เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการประชุม มักระบุลำดับเรื่องที่จะหารือเวลา และผู้ที่เกี่ยวข้องในแต่ละวาระ เพื่อให้การประชุมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บันทึกการประชุม Minute of Meeting หรือรายงานการประชุม คือเอกสารที่จัดทำขึ้นเพื่อสรุปสาระสำคัญของสิ่งที่ได้อภิปราย ตัดสินใจ หรือข้อเสนอแนะที่เกิดขึ้นในการประชุม เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินงานต่อไป
เครื่องมือช่วยจัดทำวาระและบันทึกการประชุมในรูปแบบดิจิตอลได้แก่ Google Docs หรือ Microsoft Word สำหรับพิมพ์เอกสารร่วมกันแบบออนไลน์ Google Calendar หรือ Outlook สำหรับกำหนดการประชุมและแจ้งเตือน Notion หรือ Trello สำหรับการจัดการวาระและการติดตามผลแบบทีม
การประเมินผลและติดตามผลการประชุมและนิทรรศการ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญหลังการจัดกิจกรรม เพื่อวัดความสำเร็จของกิจกรรม ตรวจสอบข้อบกพร่อง และใช้เป็นข้อมูลสำหรับปรับปรุงการดำเนินงานในครั้งต่อไป การประเมินผลอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้องค์กรสามารถพัฒนาแนวทางการจัดงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
การจัดทำรายงานสรุปผลการประชุมและนิทรรศการ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง หลังสิ้นสุดการประชุมหรือกิจกรรม เนื่องจากเป็นเอกสารที่รวบรวมข้อมูล และผลลัพธ์ของกิจกรรมอย่างเป็นทางการ เพื่อใช้สำหรับการอ้างอิง ติดตามผลการดำเนินงาน และรายงานต่อผู้บริหาร หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในงานจัดประชุมและนิทรรศการ โดยระบุว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ ICT มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้งานด้านการจัดประชุมและนิทรรศการ ต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความสะดวก และสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้กับผู้เข้าร่วม การมองไปข้างหน้าและศึกษาทิศทางเทคโนโลยีที่มาแรงจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่บุคลากรด้านธุรการ และผู้เรียนระดับอาชีวศึกษาควรตระหนัก
ระบุแนวทางเทคโนโลยีสำคัญที่มีผลต่อการจัดประชุมหรือนิทรรศการได้แก่ การประชุมแบบผสม หรือ Hybrid Meeting Metaverse และ Virtual Exhibition AI ช่วยวางแผนและประเมินผลอัตโนมัติ เทคโนโลยี IoT และ Smart Device Chatbot หรือ Virtual Assistant
จบบทเรียนที่ 10 รายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทำแบบฝึกหัดท้ายบท ฝึกปฏิบัติในกิจกรรมและใบงาน